เกิดแล้ว อยากได้อะไรเป็นของขวัญให้ตัวเองไหมคะ
อยากได้อะไรเหรอครับ คือวันเกิดผมไม่ค่อยไม่จริงๆไม่ค่อยอะไรอะครับอยากอยู่กับ อยากมีเวลาให้กับครอบครัวอะครับอยากอยู่กับคุณแม่คุณพ่อพี่ชายอะไรอย่างงี้ครับ
มีแพลนไปฉลองอะไรยังไงที่ไหนไหมคะ
ความรักอะไรเกี่ยวไหม
อืมไม่มี plan เลยครับยังไม่มี plan อะไรเลยครับ ยังไม่แน่ใจครับผมยังไม่ได้เช็คคิวน้องเลยครับว่าน้องว่างหรือเปล่าแล้วก็ผมเองว่างหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบเลยเหมือนกันคือผมก็พยายามบอกว่าอย่าเซอร์ไพรส์ผมนะครับเพราะว่าผมกลัวการเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยครับ
เออทำไมครับเพราะอะไร
อืม
คือเธอเซอร์ไพรส์ไปถ้าเอามาแล้วเซอร์ไพรส์จริงก็ดีไป
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่เซอร์ไพรส์แล้วผมต้องทำให้เซอร์ไพรส์อะหมายถึงว่าเฮ้ยแล้วผมก็ไม่อยากแบบมีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยก็ใช่ก็เกรงใจเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้าจะให้อะไรก็บอกเลยหรือถามเลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้อะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม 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 แพตตี้มียับยับถามไหมคะว่าปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ไม่มีครับไม่มีส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยเขาจะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวผมนั่นเองว่าช่วงนี้ผมขัดสนอะไรอยู่ <chuckles>